สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ถวายสังฆทานนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรบกวนหน่อย ให้ผมเนี่ยผมเสีย
อ๋อ โอ้ไปได้มาแต่ไสคือเต็มคาราเบลคัก ฮะ ไปได้มาแต่ไส
ได้น้ำหมูจู
อืม
นี่
เก็บไว้ให้ดี
ครับ อันนี้เฮียหมูเอาให้
โอ้ก็หน่อย
หมดยัง หมดยังครับ
ปลอดภัย รีบไป
นี่นะครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่เอาให้หลวงพ่อเติมเต็มให้ครับ มีปาฏิหาริย์แดง มีปาฏิหาริย์ขาว มีเหรียญปลดหนี้ แล้วก็มีเกาะเหล็กครับ
เชิญครับเชิญครับ ครับเตรียมตัวรับศีลรับพร
เตรียมตัวเวลานะครับ รอฟังเวลาจากหลวงพ่อนะครับ
เอาตั้งพรเดี๋ยวตั้งใจรับพร ตั้งจิตตั้งใจ รับพร
ยะถา วริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเม วะอิโต ดินังเปตา นังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเม วะสมิชฌตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโด ปนวรโสยถา มณิโชติ รโส ยถา ติยมวิวันชันโต สัพพโลโคนัสโต มาเต ภวัตวันตุรายโย สุขีติขายุโกภวะ อภิวานนาสีลิสา นิจังพุทธังปจายิโน จตังโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บา ลังอยุโดพลโดทิงโร วันโด ปฏิภาณโด โจ กังสดโดตเมธาวิ สุขังสุนติกัสติ อายุนัสสวมรังวันนัง สุขังจมติภานโด เด คายุยันสวะโหติ ยะถายะทุมปปัญจติติ ภาวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สดาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะ สดาโส ธีภวันตุเต เอาไหว้พระพร้อมกันนะ เตรียมตัวไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
กราบสามครั้ง ไปกินข้าวกินน้ำกันก็เด้อ ไปกิน ร่วมรับประทานอาหารกันก่อน
วันนี้หลวงพ่อไม่
ท่านได้รับคิวท่านได้พูดคุยกันอยู่ช่วง
หลวงพ่อ
น่าจะเป็นวันที่11เนี่ยจะได้รับคิวพูดคุยกัน
วันที่11 นะครับ
ไปกินข้าวกินน้ำกันก็เด้อ
วันนี้หลวงพ่อไม่บอกเวลา
หรือพ่อกลับบ้านเด้อ
หลวงพ่อไม่บอกเวลานะครับวันนี้
ทุกคนได้กินข้าวกันทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำก่อน
หลวงพ่อไม่ได้บอกเวลานะครับ
ครับเชิญครับลงครัวด้านซ้ายมือนะครับมีแม่ครัวคอยบริการอยู่นะครับ
คุณคิตตี้ครับ
รับประทานเป็นสิริมงคลนะครับ
เมื่อสักครู่ผมถวายหลวงพ่อแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตปิดศาลานะครับ
ได้เห็นคลิปไหมครับเมื่อสักครู่ผมได้ไปถวายหลวงพ่อแล้วครับ สาธุบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปรับประทานอาหาร นะครับออกไปทานข้าวข้างนอกนะครับ